เห็นขาวโพลนตะปุ่มตะป่ำแบบนี้ไม่น่าเชื่อนะคะว่านี่เป็นถนนที่เพิ่งจะสร้างเสร็จได้ไม่นานค่ะ นี่เป็นสภาพถนนสายแหลมโต๊ะชัยทุ่งหญ้าคาที่เกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรัง เห็นได้ชัดๆนะคะว่าผิวคอนกรีตหลุดร่อนไปหลายจุดบางช่วงก็มีหินโผล่ขึ้นจากผิวจราจรแล้วก็มีเหล็กโผล่ขึ้นมาด้วยเสี่ยงที่รถที่สัญจรไปมาจะเสียหายเกิดอันตรายกับคนที่ใช้เส้นทางนี้ค่ะ ชาวบ้านบอกว่าเดิมทีถนนสายนี้เดิมเป็นถนนดินแดงก่อนที่จะมีการสร้างถนนที่ผ่านมาทั้งชาวบ้านและนักท่องเที่ยวใช้ถนนเส้นนี้เดินทางไปยังแหล่งท่องเที่ยวและจุดชมวิว ต่อมาในปี 2565 มีหน่วยงานรัฐเข้ามาทำโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตระยะทางประมาณ 6 กิโลเมตรแต่ว่าหลังจากสร้างเสร็จได้ประมาณ 3 เดือนเท่านั้นค่ะถนนก็เริ่มชำรุดแล้วก็พังเรื่อยมาผ่านมาแล้ว 1 ปีนะคะตอนนี้ถนนก็ยังเหมือนเดิมไม่ใช่ใช้ดีเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าพังเหมือนเดิม ที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวและชาวบ้านซึ่งขี่รถจักรยานยนต์ได้รับอุบัติเหตุจากถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้งค่ะแต่ผ่านมาก็ไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาดูแลหรือว่าเข้ามาช่วยซ่อมแซมถนน